Ho, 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 ho. Merry Christmas!
ตอนสถานีทาคาระสึกะมินามิงุจิ หลังจากแยกกับย่าหลานซึ่งค่อนข้างแปลกกว่าย่าหลานทั่วไปมาซาชิย้ายไปยังตู้รถไฟสุดท้ายผ่านทางประตูเชื่อม ยูกิไหวไหมจะแวะพักที่ทาคาระสึกะสักแป๊บก่อนหรือเปล่า หญิงสาวซึ่งได้รับการพยุงจากมาซาชิส่ายศีรษะ ฉันไหวไม่ได้กลิ่นน้ำหอมนะขอบใจนะ นั่งไหม ที่นั่งว่างเป็นหย่อมๆถ้าแค่ยูกิคนเดียวน่าจะพอนั่งได้ ไม่ต้องหรอกอีกแค่สถานีเดียวเองยืนด้วยกันดีกว่า หากพูดถึงสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำมูโกะจะมีตำแหน่งที่ทั้งสองกำหนดไว้ว่าต้องยืนจับประตูไหนก็ได้แต่ต้องเป็นฝั่งซึ่งหันไปทางต้นน้ำเกาะกลางแม่น้ำขนาดใหญ่ซึ่งมองลงไปเห็นบัดนี้กลับกลายไปเป็นเพียงเกาะกลางแม่น้ำธรรมดาทั่วไป ตอนได้พูดคุยกันครั้งแรกตรงเกาะกลางแม่น้ำนั้นมีตัวอักษรนามะขนาดใหญ่จากการก่อหิน ยูกิบอกว่าอยากดื่มเบียร์สดขึ้นมาหลังจากสังเกตเห็นตัวอักษรตรงเกาะกลางแม่น้ำ ซึ่งผู้คนจำนวนมากไม่ทันสังเกตเห็น และจากนั้นสถานการณ์พาไปทำให้ทั้งสองได้สนทนากันในรถไฟ สำหรับมาซาชิแล้วในตอนนั้นยูกิคือคู่ปรับที่เขารู้จักเธอเพียงฝ่ายเดียวผู้หญิงซึ่งแย่งหนังสือท่าทางน่าสนใจไปแบบฉิวเฉียดทุกครั้งที่ห้องสมุดทาคาระสึกะจูโอ ทำยังน่าเจ็บใจเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่ตรงสเปคเขามาก ตอนลงจากรถไฟฟ้าที่สถานีซาคาเซงาวะหญิงสาวเอ่ยขึ้นว่าเจอกันคราวหน้าเราไปดื่มด้วยกันนะคะ คุณไปที่ห้องสมุดทาคาระสึกะจูโอบ่อยๆใช่ไหมล่ะคะไว้เรานัดเจอตอนเจอกันครั้งหน้าก็ได้ ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นเธอเองก็เล็งเขาไว้เหมือนกันวินาทีที่รู้ถึงเรื่องนี้ความรักก็เริ่มต้นขึ้น มาซาชิพุ่งตัวออกจากรถไฟไล่ตามเธอไปแล้วเอ่ยชวนด้วยอาการหอบว่าวันนี้เลยได้ไหม โชคดีที่หญิงสาวไม่มีแฟนและตอบรับคำชวน การแลกเบอร์ติดต่อก็แสนง่ายดายและเป็นไปด้วยดีจนเขารู้สึกกังวลและสงสัยในโชคของตัวเอง การค้นหาเริ่มต้นจากการนัดกันที่สาขาเซงอาวะในวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดของทั้งคู่ แล้วไปต่อยังห้องสมุดทาคาราสึกะจูโอ เรียกได้ว่าเป็นแฟนกันแบบเข้าตามตรอกออกตามประตูยิ่งกว่าเด็กม.ปลายสมัยนี้ซะอีก จะแตกต่างก็ตรงที่นานๆครั้งจะมี option เสริมคือแวะกินข้าวพร้อมดื่มเหล้าตอนขากลับเท่านั้น ทุกครั้งที่ไปห้องสมุดทั้งสองจะก้มมองเกาะกลางแม่น้ำ วันนี้ยังมีอยู่เนอะวันนี้ก็ยังอยู่ตัวอักษรนามะตรงเกาะกลางแม่น้ำดูมันจะได้รับการดูแลจากใครบางคน เพราะแม้จะถึงฤดูซึ่งหญ้าขึ้นรกเรื้อ หญ้าที่เตรียมจะเติบโตปิดบังตัวอักษรก็จะถูกถอนออกไป แม้หินจะเริ่มหล่นเคลื่อนจากจุดเดิมจนเสียรูปทรงก็จะได้รับการจัดเรียงใหม่จนสวย มันจึงคงอยู่ตรงนั้นแบบเงียบๆมาเนิ่นนาน ทว่าหลังจากผ่านพายุและสายฝนอันยาวนานหลายครั้ง สายน้ำเชี่ยวกรากและน้ำซึ่งเพิ่มปริมาณขึ้นก็พัดพากลบทับจนบัดนี้กลับคืนเป็นเกาะกลางแม่น้ำธรรมดาไปเรียบร้อยแล้ว หายไปแล้วจริงๆเนอะ หายไปแล้วจริงๆก็ยืนมาได้นานเหมือนกันนะสู้ได้เก่งมาก ระหว่างแลกบทสนทนากันเช่นนั้นก็เป็นช่วงที่ทั้งสองเริ่มไปมาหาสู่กันที่ห้องแล้ว เดทกันที่ห้องสมุดนานๆครั้งจะพ่วงกินข้าวตบท้ายด้วย มาซาชิได้รู้ว่าหญิงสาวเป็นคนชอบดื่มเหล้ามากแม้จะได้กินข้าวด้วยกันเพียงนานๆครั้ง จะว่าไปแล้วเธอเป็นคนที่นึกถึงเบียร์สดเพียงแค่เห็นตัวอักษรมานะตอนมาซาชิเค้นความกล้าเอ่ยชวนทั้งสองไปดื่มกันที่อิซากายะร้านประจำของเธอ การที่ผู้หญิงตัวคนเดียวมีร้านดื่มขาประจำเป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคอเหล้าเพียงใด ตัวมาซาชิเองก็ไม่ใช่คนคออ่อน กระนั้นก็ยังรู้สึกว่าหากประลองดื่มแบบจริงจังอาจจะแพ้ ยิ่งไปกว่านั้นยูกิเป็นคนที่ถึงแม้ดื่มมากที่ไหนก็ไม่เมาเละ และกลับบ้านได้ด้วยฝีเท้ามั่นคง เธอไม่เคยเผยช่องว่างเลยแม้แต่น้อย การคบหาเป็นแฟนจึงใสสะอาดอยู่อย่างไรก็อย่างนั้น กำแพงเหล็กของหญิงสาวพังทลายลงเมื่อฤดูกาลของโอจูเงน ที่ทำงานของมาซาชิมีธรรมเนียมว่าหากโอจูเงนที่ได้รับไม่ใช่ของสด จะวางไว้อย่างนั้นโดยไม่มีใครแตะต้อง และเมื่อถึงวันโอจูเงนจริงๆ พนักงานทุกคนก็จะจับฉลากแบ่งของกัน เนื่องจากบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ใหญ่พอตัว โอจูเงนที่ถูกส่งมาจึงมีจำนวนมาก เรียกได้ว่าเป็นการจับฉลากที่ส่วนใหญ่จะได้ของดี โอจูเงนคือธรรมเนียมการมอบของขวัญแก่คนรู้จักหรือติดต่อด้านการงานเพื่อแสดงความขอบคุณ หลังจากเวลาผ่านไปครึ่งปี โดยจะอยู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมถึงประมาณกลางเดือนสิงหาคม แตกต่างไปตามแต่ละพื้นที่ ตรงกับวันศาสตร์จีน หรือจูเงน หากคนคออ่อนจับได้เบียร์ ส่วนนักดื่มจับได้น้ำผลไม้หรือขนมประเภทขนมอบแห้ง ก็สามารถแลกรางวัลกันทีหลังได้ตามสบาย ครั้งนี้มาซาชิจับรางวัลได้เป็นของที่เหล่านักดื่มต่างอยากได้จนน้ำลายสอนั่นคือเคเงตสึ เหล้าพื้นเมืองของโทซะแถมยังเป็นขวดใหญ่ด้วย โดยคู่ค้าที่ส่งมาให้เป็นที่รู้กันว่าจะส่งเหล้าพื้นเมืองจากสถานที่ต่างๆมาให้ทุกปี ที่ผ่านมามาซาชิจะถูกขอแลกรางวัลและเขาตอบตกลงมาตลอดจนกระทั่งถึงปีก่อนเพราะไม่ได้เป็นคอเหล้า สำหรับชายโสดการดื่มเบียร์นั้นง่ายและสะดวกสบายในการจัดเก็บมากกว่า ทว่ามาซาชิหลบหลีกรุ่นพี่และหัวหน้าซึ่งพยายามเกลี้ยกล่อมว่า นายอยู่คนเดียวไม่ใช่หรือแล้วขวดตั้งใหญ่คงลำบากแย่ จนในที่สุดโดยการตอบว่า ถึงทุกคนจะอยู่กับครอบครัวแต่ก็ดื่มคนเดียวนี่ครับผมเองบางทีก็นึกอยากดื่มเหล้าดีๆบ้างเหมือนกันนะ นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้กันว่าถึงไม่ได้กระดกดื่มรวดเดียวหมดแต่เหล้าขวดใหญ่ก็ไม่ได้มีปริมาณมากจนดื่มไม่หมด มาซาชิจึงพกของรางวัลกลับถึงบ้านได้โดยสวัสดิภาพ จริงๆแล้วชายหนุ่มไม่ได้หลงไหลในเหล้าญี่ปุ่นเป็นพิเศษ เป็นคนประเภทดื่มได้หมดและแทบไม่ได้ดื่มเหล้าหากอยู่คนเดียว แต่การดื่มเหล้ากับคนที่รู้ใจนั้นสนุกยิ่งไปกว่านั้นเขาก็มีแฟนที่สนุกกับการดื่มเหล้าทุกชนิดแล้วด้วย เวลายูกิดื่มเหล้าอร่อยๆดูจะมีความสุขมาก ยูกิเป็นคนเสนอตั้งแต่แรกว่านอกจากวันเกิดของทั้งคู่เวลาไปเดทกันจะต้องหารสอง และเวลาดื่มเหล้าราคาแพงยูกิจะสอบถามมาซาชิทุกครั้ง หลังจากนั้นเธอจะดื่มเหล้าแก้วนั้นอย่างอร็ดอร่อยสีหน้านั้นช่างดูเปี่ยมสุขมาซาชิจึงเสนอตลอดว่าดื่มอีกแก้วสิ กระนั้นหญิงสาวก็ไม่เคยพยักหน้าตกลง ดูเหมือนเธอตั้งกฎไว้ในใจว่าจะดื่มเหล้าราคาแพงแค่ครั้งละแก้วเท่านั้นและจะดื่มแก้วที่เลือกแล้วอย่างให้ความสำคัญ วิธีดื่มแบบนี้กระมังที่อาจเรียกได้ว่าเป็นคอเหล้าตัวจริง ถ้าเธอโดนคะยั้นคะยอให้ดื่มคงตอบหลีกเลี่ยงด้วยรอยยิ้มว่า อุตส่าห์เป็นเหล้าดีเดี๋ยวจะไม่ได้รับรู้รสชาติของมันนะคะ มาซาชิจินตนาการได้ถึงจุดนี้และเฝ้ามองยูกิดื่มเหล้าด้วยท่าทางมีความสุขมาตลอด เขาจึงอยากให้เธอลิ้มลองเหล้าพื้นเมืองซึ่งหาดื่มได้ยากและอีกใจหนึ่งก็เล็งอยากใช้เหล้าที่มีชื่อในการเชิญชวนเพราะรู้ว่าเธอจะสนใจแน่นอน มาซาชิเลือกโทรศัพท์ชวน พอดีได้เคเงสึของจังหวัดโคจิมานะ การพกเหล้าส่วนตัวไปดื่มที่ร้านนั้นเป็นไปไม่ได้ดังนั้นหากจะดื่มคงต้องเป็นที่ห้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอ๊ะเคเงสึชื่อดังอันนั้นน่ะหรอ ยูกิหูผึ่งทันทีจะว่าไปแล้วน่าทึ่งที่เธอมีปฏิกิริยา ต่อเหล้าซึ่งไม่ได้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศ เมื่อก่อนน่าจะตรงไหนสักแห่งของโอซาก้าฉันเคยดื่มมันครั้งหนึ่งอร่อยมากเลยอ่ะ หญิงสาวคงกำลังหวนนึกถึงรสชาติในความทรงจำน้ำเสียงจึงฟังดูเคลิบเคลิ้ม คนที่มีบ้านเกิดอยู่จังหวัดโคจิเป็นสมาชิกร่วมดื่มวันนั้นด้วยก็เลยได้รับคำแนะนำมา เขาบอกว่าไม่เคยเจอร้านไหนวางเหล้านี้ไว้มีโอกาสก็ให้ดื่มซะ จะว่าไปก็ใช่ส่วนใหญ่ร้านเหล้าทั่วไปจะวางโทสะซึโร่หรือซุยเง ในฐานะเหล้าท้องถิ่นของจังหวัดโคจิ เรื่องที่เขาเล่าน่าสนใจมากเลยล่ะเขาบอกว่าเหล้าญี่ปุ่นที่อร่อยๆปกติแล้วจะผลิตในพื้นที่ที่น้ำและข้าวมีรสชาติที่ดีจังหวัดที่มีเหล้ามีชื่อกับข้าวอร่อยส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่เดียวกันจริงไหม อย่างจังหวัดนีงาตะอะไรแบบเนี้ย แต่โคจิไม่ได้เป็นเมืองที่ดังเรื่องข้าวมากนักถึงน้ำจะอร่อยเพราะเป็นบ้านนอกก็เถอะ ก็จริงไม่เคยได้ยินว่าโคจิมีพันธุ์ข้าวที่อร่อยเป็นพิเศษ โคจิเลยน่าจะเสียเปรียบกว่าจังหวัดอื่นเรื่องโรงผลิตเหล้าแท้ๆแต่โทสะสึรุกลับได้รางวัลเหรียญทองจากสมาคมเหล้าสาเกใหม่ ต่อเนื่องมาสิบห้าหรือสิบหกครั้งแล้วนะ แถมยังได้รางวัลรวมทั้งหมดมากกว่าสามสิบรางวัลเรียกได้ว่าเป็นระดับท็อปของประเทศรู้ไหมว่าทำไมถึงได้แกร่งขนาดนี้ทั้งที่เสียเปรียบคนอื่น ไม่รู้สิสงสัยมีนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครละมั้ง ไม่ใช่คนนั้นเขาบอกว่าความอยากเอาชนะที่มีต่อเหล้าของชาวจังหวัดโคจิช่วยลบข้อเสียเปรียบนี้ไปนะ จะว่าไปเคยได้ยินบ่อยครั้งเรื่องที่จังหวัดโคจิมีคอเหล้าอยู่มากเมื่อถามผู้หญิงว่าคอแข็งแค่ไหนจะได้คำตอบว่าพอดื่มได้แค่นิดหน่อย จึงเกิดความคิดสกปรกว่าจะหม่อมเหล้าให้เมายำเป แต่ไม่ว่าจะดื่มเท่าไหร่ฝ่ายหญิงก็ไม่แสดงท่าทีว่าจะเมาเลย สรุปที่เธอพูดว่านิดหน่อยนั้นแท้ที่จริงแล้วหมายถึงหนึ่งขวดใหญ่ต่างหาก นี่อาจเป็นเรื่องโจ๊กซึ่งโด่งดังจนเป็นที่รู้จักทั่วทั้งประเทศแล้ว ความรักต่อเหล้าแสดงพลังจนกลบความเสียเปรียบนั้นได้จนหมดสิ้น ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือโกหกแต่ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่ผูกเรื่องราวได้น่าสนใจ ทว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่มาซาชิฟังด้วยรอยยิ้มอย่างสนิทใจเพราะมีบางอย่างค้างคาในหัวใจของเขาขณะยูกิเล่าให้ฟังอย่างสนุกสนาน ทั้งสองก็อายุไม่น้อยแล้วจึงไม่แปลกหากจะเคยมีอดีตแต่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนพิเศษสำหรับยูกิและยังอยู่ใกล้กัน หัวใจของชายหนุ่มก็ไม่มีทางสงบ คนที่บอกว่าเป็นชาวโคจิเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานอะไรเงี้ยเหรอ อืมตอนนี้ก็ยังทำงานกันด้วยกันอยู่อะ ยูกิตอบด้วยรอยยิ้มไร้เดียงสาแสดงว่าอาจเป็นแฟนเก่าที่เลิกรากันด้วยดี หรือหากเป็นแบบนั้นจริงก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยว่าอาจจะกลับไปคืนดีกัน หญิงสาวพูดเสริมต่อด้วยยิ้มเจ้าเล่ห์ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่ดื่มได้แค่นิดหน่อยตัวจริงเสียงจริงเลยละมั้ง นี่รีบบอกให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม มาซาชิถึงกับหมดแรงเสียงจากปลายสายกระซิบถามข้างหูเขาว่ากังวลเหรอ ก็ไม่ได้อยากรู้สึกแบบนั้นหรอกนะ ขอโทษนะแต่ก็ทำให้ฉันสบายใจขึ้น ก่อนที่เขาจะถามว่าสบายใจเรื่องอะไรยูกิก็ชิงพูดต่อ งั้นขอไปดื่มที่ห้องได้ไหมโอบายาชิเนอะ วันที่นัดกันคือสุดสัปดาห์นั้นกับแกล้มคือเทปปังยากิจากกระทะไฟฟ้าจากนั้นนัดแนะกันอย่างรวดเร็วยูกิกล่าวราตรีสวัสดิ์แล้วตัดสายไป ในวันที่นัดกันมาซาชิทำความสะอาดห้องจนเนียบก่อนจะไปรับยูกิที่สถานีรถไฟตามเวลาที่นัด ทั้งสองซื้อวัตถุดิบจากซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าสถานีแล้วมุ่งหน้าไปยังห้องของมาซาชิ ทว่าระหว่างทางผ่านห้องสมุดจึงเกิดเรื่องยุ่งนิดหน่อย จริงด้วยห้องสมุดนี้ชีตั้งอยู่ที่โอบายาชินี่นาอย่าบอกนะว่ามาซาชิคงใช้บริการทางที่นี่แล้วก็ที่จูโอเลยอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ แต่จากซาคาเซงาวะสองห้องสมุดอยู่ทิศตรงข้ามกันมันเสียเวลานี่นา รุ่งนี้หาห้องเช่าที่โอบายาชิดีกว่า ไม่เป็นไรเลยซาเคซังาวะสะดวกดีออกมีร้านหนังสือค่อนข้างใหญ่ตั้งอยู่ด้วยไม่ใช่หรือไง เรื่องนั้นน่ะมันก็ดีอยู่หรอก ทั้งสองกลับถึงห้องขณะสนทนากันเรื่องนั้นมาซาชิเชื้อเชิญให้หญิงสาวเข้ามาในห้อง ปกติแล้วยูกิไม่ใช่คนขี้กลัวแต่กลับเข้าไปด้วยท่าทางเกรงใจจึงดูขำดี เธอคงตื่นเต้นจึงเหลียวซ้ายและขวามองไปทั่ว ห้องสะอาดเป็นระเบียบจัง วันนี้ทำความสะอาดน่ะปกติมันจะรกกว่านี้ ครัวนี่สกปรกจริงนะ อ่างล้างจานขนาดเล็กกับเตาไฟฟ้าหนึ่งอันถูกยัดไว้ตรงโถงทางเดินเป็นเอกลักษณ์ของห้องแบบสตูดิโอความจริงมาซาชิแทบไม่ค่อยได้ใช้งานมัน เวลาเรียกเพื่อนมาดื่มที่ห้องปกติจะใช้กระทะไฟฟ้าชนิดแบนกับเตาแก๊สปิกนิกมากกว่า ยูกิรู้เรื่องนี้ก่อนล่วงหน้าจึงเสนอให้ทำกับแกล้มด้วยการปิ้งย่างบนกระทะไฟฟ้า เรื่องข้าวปลาอาหารปกติกินอะไรหรือ ข้าวปั้นจากร้านสะดวกซื้อหรือไม่ก็กับข้าวจากซูเปอร์เมื่อกี้ ทั้งสองนัดพบกันช่วงเย็นกว่าจะเตรียมเสร็จจึงได้เวลามื้อเย็นพอดี หลังจากเริ่มวางเนื้อและผักลงย่างบนกระทะไฟฟ้าก็ถึงเวลาของเคงัตสึสักที ยูกิส่งเสียงอุทานอย่างดีใจ ว้าวสุดยอดขวดใหญ่เลยเหรอเราต้องดื่มอย่างทนุถนอมนะ หมายความว่าเธอจะมาที่ห้องนี้อีกหรือว่าเขาได้รับอนุญาตให้ไปที่ห้องของเธอกันนะ ประโยคนี้ทำให้มาซาชิตีความหมายไม่ค่อยออก ยูกิเอียงแก้วใส่เคเงสึอันล้ำค่าดื่มด้วยท่าทางเปี่ยมสุขตั้งแต่แก้วแรก มาซาชิเพิ่งเคยดื่มเหล้านี้ครั้งแรกแต่ก็พอเข้าใจว่าทำไมหญิงสาวจึงตื่นเต้นถึงเพียงนี้ ต่อแก้วสองเลยไหม เธอทำท่าลังเลอย่างหนักก่อนตัดสินใจดื่มแก้วที่สองในที่สุด ทว่าใช้มือปิดปากแก้วไว้เมื่อถึงแก้วที่สาม เว้นไว้สำหรับดื่มเป็นแก้วสุดท้ายดีกว่า ด้วยเหตุนี้นับจากแก้วที่สามเป็นต้นไปทั้งสองจึงเปลี่ยนไปดื่มเบียร์ที่ซื้อมา ดูโทรทัศน์ไปพลางสนทนาเรื่องสัพเพเหระจนในที่สุดเข็มนาฬิกาเลื่อนผ่านไปจนหมดวัน ทั้งสองต่างแซงทำเป็นไม่รู้ว่าเข็มยาวขยับเลยไปแล้วไม่นานก็เริ่มได้ยินเสียงทางกั้นรถไฟแว่วมาแต่ไกลและเสียงสัญญาณที่เริ่มดังขึ้น เสียงที่ดังอยู่คือรถไฟเที่ยวสุดท้ายของยูกินะ มาซาชิบอกด้วยน้ำเสียงเรียบๆยูกิเองก็ตอบเสียงแผ่วว่าฉันรู้ วันนี้จะค้างใช่ไหม ขืนบอกว่าจะไปส่งฉันร้องไห้แน่ จากนั้นยูกิถือแก้วลุกขึ้นเดินไปทางครัวได้ยินเสียงล้างแก้วก่อนเธอจะเดินกลับเข้ามาในห้องด้วยฝีเท้ามั่นคง ฉันจะดื่มแก้วสุดท้ายหลังจากนั้นขอยืมใช้ห้องน้ำนะ มาซาชิรินเคเงะสึแก้วที่สามหล่นในแก้วของยูกิทว่าปฏิเสธไม่ดื่มเมื่อหญิงสาวทำท่าจะยื่นให้ ไม่ดีกว่าฉันของไม่แข็งเท่ายูกิอ่ะ เขาเลิกเปลี่ยนไปดื่มน้ำแร่เพื่อที่สมองจะได้ตื่นมากขึ้น ยูกิจิบแก้วที่สามอย่างทนุถนอมทีละน้อยพลางบ่นกระปอดกระแปด กังวลมาตลอดเลยล่ะนึกว่ามาซาชิคุงไม่อยากมีความสัมพันธ์กับฉันในลักษณะนี้ซะอีก จู่ๆพูดอะไรขึ้นมาเนี่ย เอ้าก็ไม่เห็นทำท่าจะแตะต้องฉันเลยอ่ะ ถ้าอยากให้แตะก็หัดเปิดช่องว่างซะบ้างสิเดี๋ยวเมื่อกี้สิเดินตรงแนวเลยแถมยังมีสติเดินไปล้างแก้วก่อนจะดื่มเหล้าดีๆอีกแบบนี้ก็ไม่ต่างจากตอนนัดเจอกันข้างนอกตามปกติ ไม่มีช่องว่างให้ชวนว่าหลังจากนี้ไปจะไปบ้านใครสักคนเพื่อทำอะไรต่อกันแหละฝ่ายเธอเองก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้ชวนง่ายๆหน่อยได้ไหม ยังไงวันนี้ฉันไม่คิดจะปล่อยให้กลับบ้านไปหรอกนะ มาซาชิพูดเสียงงอนๆได้ยินดังนั้นยูกิหัวเราะเบาๆแล้วกระดกเหล้าจนหมดแก้ว กระดกเป็นเหล้าราคาถูกแบบนี้จะดีหรือ เอ้าก็ต้องรีบอาบน้ำนี่นา การที่เรื่องนั้นสำคัญกว่าเหล้าดีๆคงเป็นการแสดงออกถึงความรักขั้นสูงสุดสำหรับยูกิ เมื่อรถไฟข้ามผ่านสะพานเหล็กจะเริ่มมองเห็นอาคารของโรงเรียนดนตรีทาคาราสึกะซึ่งดูราวกับเมืองในเทพนิยาย ดีไซน์ก็ดูทันสมัยด้วยกำแพงอิฐสีเบจกับหลังคาสีส้ม ตอนที่รถไฟเลี้ยวโค้งเข้าไปในสถานีทาคาราสึกะ ยูกิเสียหลักจึงจับแขนของมาซาชิ ตั้งแต่วันนั้นหญิงสาวเริ่มเปลี่ยนมาพึ่งมาซาชิอย่างไม่ลังเล เมื่อรถจอดและประตูเปิดออกบรรดาผู้โดยสารก็พร้อมใจกันหลั่งไหลออกไป ท่ามกลางผู้คนขวักไขว่พวกเธอสังเกตเห็นกรงสุนัขพร้อมกับย่าหลานผู้เป็นเจ้าของ มาซาชิกับยูกิโบกมือให้อีกฝ่ายก็สังเกตเห็นและโบกมือตอบ ทั้งสองลงที่ทาคาราสึกะตามที่บอกเอาไว้ และมุ่งหน้าไปทางบันไดสำหรับลงสู่ด้านล่างสมาซาชิกับยูกิเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟทางชานชาลาฝั่งตรงข้ามมุ่งหน้าสู่อุเมดะ ตอนและแล้วก็ถึงสถานีทาคาระสึกะ หลังจากที่ใช้เวลาร่วมกันในคืนแรกทั้งคู่ได้พูดคุยกันหลายต่อหลายเรื่อง มาซาชิเคยคิดว่าโดนยูกิแย่งหนังสือที่อยากอ่านหรือสนใจไป แต่ความจริงแล้วยูกิเองก็สนใจหนังสือที่มาซาชิเลือกเหมือนกัน อยากถามจังว่าทำไมถึงหาหนังสือแบบนั้นเจอได้ หญิงสาวบอกว่าคิดแบบนั้นทำให้มาซาชิรู้สึกเจ็บปวดต่อความใส่ซื่อนั้น เพราะเขาตัดสินใจและเห็นเธอเป็นคู่แข่งมาตลอด ความจริงอยากชวนคุยมานานแล้วแต่ก็กลัวโดนมองว่าเป็นผู้หญิงแปลก ส่วนจังต้องเจ็บใจทุกครั้งที่แย่งหนังสือแพ้หนังสือที่ไม่ได้เล็งไว้ก็ดูน่าสนใจ งั้นแปลว่าเมื่อก่อนเกลียดฉันหรือเพราะตรงสเปคเลยยิ่งเจ็บใจนะสิ คุณก็ตรงสเปคฉันนะแต่ฉันไม่เคยรู้สึกเจ็บใจนี่นา ตอนได้ขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันยังคิดเลยว่าโชคดีจังจะมีโอกาสให้ชวนคุยไหมนะ งั้นหลังจากไปเลยรถไฟตั้งใจมานั่งข้างๆหรือ อยากให้เห็นตรงเกาะกลางแม่น้ำน่ะ อาจเพราะรถไฟซึ่งมุ่งหน้าสู่อุเมดะเป็นรถไฟแบบปกติจึงค่อนข้างว่างมาซาชิกับยูกิจึงเลือกไปนั่งแม้จะเพียงแค่สถานีเดียวก็ตาม ระหว่างรอให้รถไฟเคลื่อนตัวมาซาชิลองถามยูกิดู นี่อยากรู้ความหมายของตัวอักษรตรงกลางเกาะแม่น้ำไหม เกาะกลางแม่น้ำที่มีความสำคัญต่อทั้งสองบัดนี้กลับกลายเป็นเพียงเกาะกลางแม่น้ำธรรมดาธรรมดา หลังจากตัวอักษรโดนน้ำพัดพาไป ความจริงแล้วมาซาชิรู้ความหมายของตัวอักษรมานะซึ่งเกาะจากหินเข้าไปตรวจสอบหลังจากที่ยูกิชี้ให้เห็น เห็นว่าตัวอักษรมานะเป็นผลงานศิลปะซึ่งเกาะขึ้นเพื่ออธิษฐานถึงการฟื้นฟูบ้านเมือง หลังจากวันเวลาผ่านมาเนิ่นนานแล้วนับจากการเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ฮันชินอาวาจิ มันได้รับการซ่อมแซมแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ทั้งสองได้เห็นตรงกับช่วงหลังจากนั้น ไม่อะ ยูกิปฏิเสธที่จะรู้ความจริงเหมือนกับตอนพบกันวันแรกตามคาด เพราะฉันพบความหมายของมันที่มีต่อฉันแล้ว ความหมายอะไร เทพเจ้าสื่อรักของพวกเราไงเล่า ผู้จบยูกิก็พนมมือเล็กน้อยตอนแรกเธอนึกถึงเบียร์สดด้วยซ้ำเมื่อเห็นมัน แม้จะดูห่างไกลจากความหมายที่แท้จริงของผลงานศิลปะ แต่ยูกิมองการกลั่นแกล้งนี้ในด้านดีเสมอรวมทั้งรู้สึกดีต่อมัน ถ้ายังไงก็อย่าถือสาเธอเลยนะ ทั้งเรื่องที่เธอเชื่อฝังหัวว่าตัวอักษรมานะที่ทอดยาวตรงเกาะกลางแม่น้ำแบบไร้คำอธิบายและน่าสงสัยคือการกลั่นแกล้งอันมีศิลปะ รวมทั้งเรื่องที่เธอเห็นว่ามันคือเทพเจ้าสื่อรักของพวกเราด้วย มาซาชิรู้สึกว่ายูกิที่ครุ่นคิดเรื่องเหล่านี้ช่างน่ารักเหลือเกิน ยูกิเธอบอกว่าฉันขี้โกงที่ใช้บริการได้ทั้งห้องสมุดนี้ชิและห้องสมุดจูโอใช่ไหม อืมตอนนี้ก็ยังคิดว่าขี้โกงอยู่อะ ถ้าอย่างนั้น เทพเจ้าสื่อรักเทพเจ้าแห่งเกาะกลางแม่น้ำช่วยมอบอานิสงส์ให้ฉันเหมือนกับที่มอบให้เธอด้วยนะครับ หาห้องเช่าตรงโอบายาชิเพื่ออยู่ด้วยกันไหม ยูกิเบิกตากว้างเงยหน้ามองมาซาชิ ทำไมล่ะ ก็พวกเราโตพอแล้วนี่ถ้ายูกิไม่ได้อยากครองโสดก็อาจมีเรื่องในอนาคตให้ได้คิดถึงฉันเป็นพวกเห็นด้วยกับการอยู่กันก่อนแต่งงานถ้าไม่ใช่ว่ามีเหตุผลน่ากลัวอย่างต้องการตรวจสอบเพื่อตัดสินใจอีกฝ่ายหรอกนะ ต่างคนต่างเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน พวกกฎต่างๆในบ้านก็คงไม่เหมือนกันเลย ก็เลยอยากจะค่อยๆปรับเรื่องพวกนี้กันไป ยูกิเธอจ้องฉันมากเกินไปจนน่าจะทะลุแล้วมาซาจิยิ้มเฟื่อนพลางเกาศีรษะ ถ้าปรับตัวเข้าหากันได้พอดีพอดีแล้วค่อยแต่งงานกันไม่คิดแบบนั้นหรือ ยูกิก้มหน้าแล้วบีบมือของมาซาชิ ถ้าเจอห้องดีๆก็ดีสิ คำตอบของยูกิประสานกับเสียงประกาศแจ้งการเคลื่อนขบวนรถไฟ มาซาชิบีบมือของเธอตอบ